สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้พี่เกษตรจะมาปลูกบอนสีนะคะ อันนี้จะเป็นบอนสีที่พี่เกษตรได้ปลูกไว้นะคะ เดี๋ยวจะ เอาหัวตรงช่วงนี้นะคะ ไปขยายพันธุ์เพิ่มอีก อันนี้พี่เกษตรจะ เปลี่ยนกระถางเขานะคะ ที่มองเห็นไปนั่นก็จะเป็นแก้วกาญจนานะคะ หรือโกนิมานะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ แยก หัวของ บอนสีนะคะ เพื่อจะ นำมาขยายพันธุ์ใหม่นะคะ ก็จะเหมือนกระชายนะคะ นี่ก็คือหัวของบอนสีนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะค่อยๆ เพื่อให้รากเขาติดอยู่ที่ตอเก่านะคะ เขาจะได้ติด เวลาเรานำไปปลูกนะคะ อันนี้เราก็สามารถขยายพันธุ์ได้อีกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนต้นนี้จะมี หน่อขึ้นใหม่เยอะเลยนะคะเนี่ย 1 2 3 4 5 6ให้รากเขาติดนะคะ เพราะว่าเรานำไปปลูกใหม่เอง ต้นนี้ก็จะได้ติดนะคะ ทุกคน ก็จะเหมือนกระชายค่ะ แล้วก็จะแบ่งเป็น4ส่วนนะคะ ให้เขามีหน่ออยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ ตรงนี้ก็มีหน่อ เราก็จะตัดอย่างนี้เลย เสร็จแล้วเราก็นำทรายนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะทุกคน เราก็นำทรายนะคะที่เราได้เตรียมไว้นะ แล้วก็เอา บอนสีใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเวลาเขางอกเดี๋ยวพี่เกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ ก็จะกลบลงไปบางๆนะคะ แต่ละพันธุ์อาจจะเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่าพันธุ์นี้พี่เกษตร เคยเพาะแบบนี้นะคะ เราก็จะไปวางไว้ที่ชื้นๆนะคะ เราก็จะมาเตรียมดินนะคะ เพื่อจะนำ ส่วนนี้ที่เราได้ นำมานะคะ เพื่อจะมาปลูกลงกระถาง ก็เอาดินใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ ดิน พี่เกษตรนี่จะเป็นดินร่วนซุยนะคะ ก็จะตักดินใส่ลงไปให้เต็มเลยนะคะ พี่เกษตรก็จะใส่ทรายลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้ดินเขาร่วนซุยนะคะ ไม่แน่น ค่ะเสร็จแล้วค่ะบอนสี สวย เดี๋ยวพี่เกษตรจะนำไข่ไก่นะคะ ไข่สดมาทำฮอร์โมนลดบอนสีนะคะ เป็นฮอร์โมนเร่งสูตรเร่งด่วนนะคะ ค่ะพี่เกษตรก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ